นำหน้าเองก็อาศัยจังหวะฝีมือนะครับดูว่าจะมีแข้งขวา ออกแข้งแรกกันสนุกแน่นะครับแล้วก็เปิดเกมกันตั้งแต่ต้นยกเลยครับ
เจาะล่างไปครับ เตะขวาคืนมา เตะซ้ายครับพับใน เริ่มจะทักทายกันแบบว่า มีน้ำหนักให้เห็นแล้วนะครับพี่ติ๊บครับ
แบบว่าแรงๆใช่ไหมที่ว่ามีน้ำหนักนะครับ เอ้าดูครับ เล่นแรงกันเลยตั้งแต่นาทีแรกของยกแรกครับคู่แรกช่วงที่2กดไลค์กดแชร์กันไปครับนี่ประเภท100 ปอนด์ร้อนวิชาของเพชรยินดีแล้วครับ ชกกันดีๆแบบนี้นี่พลาดไม่ได้เป็นประจำครับ
ขยับเข้าไปนะครับค่อยๆขยับเข้าไปนำหน้ารูปร่างช่วงชกเสียเปรียบ วันนี้ต่อ2 ปอนด์ด้วยนะครับ เดินขยับถาดวนเลยครับขยับมีหมัดขวานะครับแล้วก็แข้งขวา มาดูว่าเปรมอนันต์เองก็รูปร่างดีนะครับมีแข้งขวานี่คอยสกัดเอาไว้ตลอดครับ
ขยับเข้าไปครับพยายามมีซ้ายหน้ามีขวาหลังคอยเตะครับหมัดซ้ายหน้าจิ้มหมัดขวาหลังเตะครับ แต่ว่าแหมเจ้า เปรมอนันต์เองก็มีแข้งยาวๆครับคอยสวนเอาไว้เหมือนกันครับ
ขยับครับ พยายามเปิดเกมครับแนวหน้าแต่ว่าไม่ผลีผลามครับ นำหน้านะครับไม่ใช่แนวหน้านะทำไปทำมานี่เริ่มสับสนเอ้าขยับเลยครับนำหน้านี่ฝ่ายแดงครับเปรมอนันต์น้ำเงินครับกระแทกซ้ายไปก่อนนำหน้า
ขยับไปเรื่อยซ้ายหน้าทำงานดีนะครับนำหน้าซ้ายหน้าก็มีนะครับโอ้ออกสวยมวยขวาทั้งคู่เลยครับ ชิงกันออก เปรมอนันต์ก็มีแข้งนะครับคอยโต้อยู่ ยังไม่รีบร้อนนะครับ102 ปอนด์นะครับรูปร่างช่วงชกก็นำหน้าจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับต่อน้ำหนัก2 ปอนด์ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นฝ่ายเดินขยับเข้าไปหา มีหมัดหน้าแหย่เข้าไปแล้วก็ทิ่มขวาตรงๆ ดูเปรมอนันต์นี่ได้ร้อยนะครับรูปร่างสูงยาว มีแข้งขวาต่อยขวาเหมือนกันโอ้ดูว่าอาวุธมวยนะขายกันแหละครับคู่นี้
ขยับเดินบีบเกมเข้าไปเหมือนเดิมครับนี่ครับนำหน้าเปรมอนันต์นี่จังหวะ2ครับมีชิงออกก่อน ดูว่ายังรัดกุมกันอยู่ครับ ระมัดระวังเอาจิ้มท้องไปครับนำหน้าโดนแข้งขวาตวัดขึ้นไปเหมือนกันครับไปปลายแข้งทีบสกัดไปก่อนครับเปรมอนันต์
ชิงกันออกอาวุธนะครับ เดินขยับเข้าไปนำหน้าเตี้ยกว่านะครับต้องลงทุน โอ้เปรมอนันต์เริ่มจะจับทางนะครับมีแข้งขวายาวๆไม่ปะทะด้วยคอยบังคอยโต้นี่แหละครับโต้ขวาสวยๆหลายดอกแล้วครับ
ขยับเข้ามาครับถีบไว้ก่อนครับโอ้ขึ้นยอดอกไปเลยแล้วครับ ขวาจิ้มลำตัวมาครับ พยายามขยับเข้าหาถีบไปก่อนครับ มีจังหวะถีบตัดจังหวะทำลายสมาธิคู่ต่อสู้บ้างครับขวายาวมาก็เตะคืนไปเหมือนกันครับ ขยับเข้าไปครับเจอแข้งขวา มีโต้จังหวะ2บ้างมีชิงออกก่อนบ้างนะครับเปรมนันท์ครับจิ้มขวาลำตัวครับ
ยังคงเดินขยับเข้าหาตลอดนะครับ
นำหน้า
เบียดเข้าไปมีหมัดนำไปก่อน ดูว่าเปรมนันท์จะมั่นใจหรือเปล่านะครับชกในเกมตั้งรับแข้งขวา ทำงานได้ดีนะครับยกนี้นี่ออกแข้งขวาสวยๆไหลดอกแล้วนะครับก็อยู่ที่ว่านำหน้าต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับ เริ่มจะมั่นอกมั่นใจชิงกันออกใครเร็วกว่าแล้วครับขวากับขวา
ช่วงปลายๆครับ ยกที่2ของทั้งคู่ซ้ายนี่เตะแล้วหลุดไปนะครับนี่ครับ ขวาก็โต้ขึ้นด้วยขวาครับคนละแข้งไป หมดยกที่2ครับ
บอกว่าให้ทั้งคู่นั้น ออกอาวุธให้มากนะครับเดินเร็วเลยนะครับโอ้นำหน้าขยับเข้าไป นี่นะครับโอ้โหเตะขวาต่อยขวาแลกกันเอานำหน้าเริ่มจะทิ้งขวาแม่นๆแล้วครับ
หมัดขวาครับนี่ครับมีสับศอกด้วยครับ นำหน้าเตะเจาะล่างครับก็ขวาโต้คืนยาวๆมาครับเปรมนันท์ครับ แข้งขวาเจาะไปครับเดินหมัดขวาหมัดนี้คล่อมไปครับตีเข่าขวาครับ พยายามกระชากมาก่อนเลยครับวงในครับแทงซ้ายไป
นายนี่เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าน้ำหน้านะเวลาจับได้ดีกว่านะครับ ดูนะครับขยับเข้าไปโอ้โหทั้งหมัดทั้งศอกนี่นำไปก่อน เปรมนันท์อาศัยจังหวะสองนะครับคอยบวกหมัดแล้วก็มีแข้งขวาเอาสู้กันแบบนี้นะครับรุ่นเล็กๆออกอาวุธกันไม่หยุดนะครับ ดูจังหวะการจับตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
แต่เจาะมาครับหมัดพยายามสวนไปเหมือนกันนะครับ ดึงหลบได้ออกแข้งขวาโต้ครับหมัดขวาของเปรมนันท์ ดันเข้าไปครับ ตีไปก็เสียบคืนครับ กรรมการจับแยกก่อน
ดูจังหวะการล็อกการปล้ำนะครับเอาแล้วครับไม่มีใครยอมใครโอ้เจาะยางไปก่อนด้วยเปรมนันท์เริ่มจะเบียดปล้ำในบ้างแล้วนะครับยาวกว่าโอ้แต่น้ำหน้านี้มีลูกขวางแล้วก็แทงเจ็บๆดูนะครับโอ้โหมาแต่ละดอกแรงๆทั้งนั้นแหละครับ เวลาที่เหลือเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่นะครับแลกกันแบบนี้โอ้ยโดนขาทำท่าจะสะดุ้งหรือเปล่านะครับเปรมนันท์
เจาะไปครับเจาะเข้าไปสอยเข้าไปครับ แทงเข่าซ้ายโต้คืนด้วยเข่าแทงซ้ายครับ ขยับเข้ามาครับเปรมนันท์ครับ นำหน้าก็เตะเจาะล่างมาคนละหมัดครับก่อนจากหมดยก3ครับ ครับ นำหน้ามุมแดงครับ เปรมอนันต์น้ำเงิน ลุยเข้าหาแล้วครับเปรมอนันต์นำหน้าเตะเจาะล่างดักขู่เอาไว้ วงในครับ เกมของน้ำเงินตีได้ไม่ได้ครับพยายามเสียบขวาครับยังไม่ชัดนะครับกรรมการก็แยกดีกว่า
มียาฉีดมาแล้ว 20,000 บาทด้วยนะครับเปรมมนันท์ ทีมงานนี้สั่งเดินอย่างเดียวโอ้โหเปิดเกมเลยนะครับต่อยหมัดไปก่อนดูนำหน้าก็มีหมัดคอยบวกแล้วก็วงในนี่ดูว่าคู่ขี้แต่ว่ามีลูกขวางนี่นะครับขวางแล้วก็ตีได้แรงๆนะครับนำหน้าทำให้เปรมมนันท์ก็ทำอะไรได้ไม่ถนัดได้ว่าเดินโอ้โห
โอ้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 
ดูนะครับเจาะยางแล้วก็มีหมัดขวา
แม่โดนไปเยอะแต่ว่ายังหยุดไม่ได้ครับเปรมอนันต์ใจสู้ดีเหลือเกินครับพยายามจะลุยเข้าไปเบียดเข้าไปแล้วครับ ข้างนอกก็โดนเตะขาทำท่าไม่ดีวงในก็พยายามจะเอาความแข็งแกร่งงัดมาสู้ครับดูครับแม่แข็งแกร่งทำอะไรไม่ได้ก็พยายามจะเอาเหลี่ยมมาเอามีหมัดบวกแล้วบางทีเอาบวกแล้วครับแบบนี้
เอาละครับต้องเบียดแล้วนะครับต้องบวกมีอะไรนี่ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วยกที่4แล้วนะครับโอ้โหมาโดนลูกขวางและแทงนี่แหละครับถือว่าเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับให้กับเปรมมนันท์แก้ไม่ตกจริงๆครับ
หมัดต้องมาแล้วครับ นี่ครับหมัดขวาครับเปรมอนันต์ครับ แต่ว่าระวังลูกสวนด้วยนะครับวงใน แหมเข้าจะไปตีแล้วแบบช้ากว่าครับ ก็เจอนำหน้าครับ ชิงตีชิงเสียบมาก่อนครับเดินลุยต่อครับช่วงปลายยกที่4ของเปรมอนันต์ครับ นำหน้าดักเสียบขวานี่แหลมเลยนะครับ เดินเข้าไปครับ แหม สถานการณ์แบบนี้เสียบแบบนี้ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
เรียกว่าโดนขวางแล้วก็มันแก้ไม่ตกนะครับวงในนี่นำหน้ามีลูกขวางครับเริ่มจะเน้นๆแล้วนะครับโอ้โหดูจะช้าไปเหมือนกันนะครับเปรมนันท์แต่ยังสู้นะครับยังฮึดตลอดเบียดตลอดนี่เลยครับหมัดขวานี่ก็ทิ้งทั้งตัวกะน็อกนับเหมือนกันเลยครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
สถานการณ์บีบครับให้เปรมอนันต์นี่ไม่มีทางเลือกนะมึงลีนะ ต้อง
ต้องสั่งเดินต่อยอย่างเดียวแล้วนะครับทีมงานแล้วก็มียาฉีด 50,000 บาทด้วยนะ
ว้าว 50,000
มาดูว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับรุ่นเล็กๆนะครับนี่แหละครับเขาบอกว่าให้สาวหมัดอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องนะครับ
ยาวๆเลยครับหมัดอย่างเดียวครับได้ไม่ได้ครับ เตะไปก่อนแล้วกันครับ ก่อนที่จะต่อยหมัดครับเดินเข้าไปครับ เจอหมัดหน้าคอยดักไว้อีกอ้าวหมัดขวาไปก็โต้ไม่ถึงครับ
ลุยครับหมัดเริ่มแม่นหรือเปล่าแม่พอต่อยแม่นแล้วเสียงเฮเริ่มมาเอาปักหลักแม่ต่อยได้แม่นครับดูยืนแน่นดีเหลือเกินแต่ว่าดูขวาของทางด้านนำหน้าก็มีสวนมีบวกครับเอาเวฟหลบโยกหลบมีขวาบวกขึ้นเหมือนกันทีมสกัดเอาไปไม่หยุดครับเปรมนันท์ยังโอ้โดนบวกศอกบุรียังหยุดไม่ได้ครับเวลายังเหลือ
เอา ดูว่าทรงนี้นะครับใครพลาดก็หล่นได้เหมือนกันนะครับโอ้นำหน้าเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับไปยืน
โอ้โหบวก
บวกหมัดกันแบบนี้นะครับ
ยังลุยต่อครับเวลายังพอมีครับ เจอแข้งมาพยายามต่อยหมัดคืนครับ
เอาหมัดไป ยังไม่หยุดเดินครับเปรมนันท์หาจังหวะขวามาไม่แม่นครับ แม่ต้องชมทางด้านของนำหน้าด้วยแหละครับมีลูกจุกจิกลูกป้องกันตัวครับยับไปที่ไปวนไปเรื่อยครับ
นำหน้าดูจะมั่นใจนะครับคุมเกมนะครับหมัดอาวุธมวยนี่จุกจิกเลยนะครับลูกถีบหมัดหน้าแล้วก็หมัดขวานี่คอยบวกได้แรงๆเหมือนกันไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับอยู่ที่ เปรมนันท์แล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์นี้ถือว่าสาหัสเลยนะครับต้องลุยอย่างเดียวนะครับต่อยหมัดอย่างเดียว
คิดได้แล้วแหมทำได้หรือเปล่าแล้วครับแบบนี้ครับขวาก็ยังไม่แม่นนะครับ เจอซ้ายหน้าคอยกระแทกเข้าอีกครับ ลุยเข้าไปครับเปรมนันท์ ซ้ายพยายามต่อยเข้าไปครับ หมัดซ้ายครับ แต่ไม่ยอมให้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับเกมของนำหน้าครับถอยตั้งรับก็ตามครับ
กรรมการธีรวุฒิก็เดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่2ใบคะแนนสุดท้ายแล้วก็หันไปชูมือให้ นำหน้าเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างขาดลอยครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อ